สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ ที่เราจะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไปร่วมกัน เราจะเดินติดตามพระเจ้าด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญไม่ใช่ด้วยใจที่ขลาดกลัว เพราะเราจะไม่ถูกคุกคามหรือต้องกลัวคนนับหมื่นแม้พวกเขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับเราก็ตามเพราะพระเจ้าจะทรงสู้รบแทนเราและนำชัยชนะมาสู่ชีวิตของเรานะคะ วันที่ 6 ความชอบธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 4 ข้อที่ 1 ได้กล่าวไว้ว่าโอพระเจ้าผู้ทรงเป็นความชอบธรรมของข้าพเจ้าขอทรงโปรดตอบข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าร้องเรียกหาพระองค์พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้เป็นอิสระเมื่อข้าพเจ้าถูกห้อมล้อมไว้และขอทรงปลดเปลื้องข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้านั้นมีความทุกข์ใจขอทรงเมตตาต่อข้าพเจ้าและขอทรงสดับในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ในบริบทของวันนี้ดาวิดได้ร้องทูลต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นความชอบธรรมของข้าพเจ้า ในพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงความชอบธรรมสองประเภทข้าพเจ้าคิดว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าความชอบธรรมเป็นคุณสมบัติที่ได้มาจากพฤติกรรมที่ถูกต้อง แต่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความชอบธรรมที่ปรากฏอยู่กับพวกเราในฐานะผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ความชอบธรรมของพระเจ้าสามารถให้คำจำกัดความอย่างง่ายๆได้ว่าการมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า และมันคือของขวัญที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกเราเมื่อพวกเรารับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด มันคือของขวัญแห่งพระเมตตาคุณของพระเจ้าซึ่งพวกเราได้รับผ่านทางความเชื่อ พวกเราไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลยเพื่อที่จะได้รับมัน หรือทำให้ตัวของพวกเราเองมีค่าเพียงพอสำหรับมัน มันได้ถูกจ่ายราคาไปเรียบร้อยแล้วโดยผ่านการทนทุกข์ความตายและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงถือว่าพวกเรานั้นชอบธรรมในพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงรับบาปของพวกเราไปและทรงประทานความชอบธรรมของพระองค์ให้กับพวกเรา เพราะด้วยการกระทำแห่งความรักและความเมตตานี้ ตอนนี้พระเจ้าจึงทรงถือว่าพวกเรานั้นถูกต้องกับพระองค์ในทุกด้าน พวกเราไม่จำเป็นต้องคิดว่าตัวของพวกเราเองนั้นผิด แต่พวกเรานั้นสามารถมั่นใจได้ว่าพวกเราได้มีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ขอบคุณพระองค์ที่ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาสิ้นพระชนเพื่อความผิดบาปของลูก และได้ทรงประทานความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ให้กับลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังร่วมกัน ความชอบธรรมนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ใช่ความชอบธรรมที่ได้มาจากการกระทำของเราเอง แต่เป็นความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ที่ทรงรักและก็เสียสละเพื่อพวกเราทุกคนที่บนไม้กางเขนนั้น และทรงประทานความชอบธรรมของพระองค์เองให้กับพวกเรา เพื่อที่พวกเราทุกคนนั้นจะได้กลับมามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าอีกครั้ง และนี่เป็นของขวัญที่มีค่ามากนะคะสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคน อย่าลืมนะคะว่าถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์แล้ว ความชอบธรรมที่เกิดจากการกระทำของพวกเราเองนั้น ก็ไม่มีค่าอะไรเลยค่ะ ชาโลมค่ะ